ดูเพิ่มเติมได้ที่ Official นะคะทุกคนเปิดขายแล้ว พรุ่งนี้ 10 โมงทางไทยทิเก็ตเมเจอร์
พรุ่งนี้ 10 โมง อย่าลืมมาซื้อบัตรกันเยอะๆ เพราะว่าเป็น last EP แล้ว
เราจะแอบกระซิบว่านี่จะเป็นแบบโอกาส ที่มันจะแบบว่าหาได้ยากแล้วหลังจากนี้นะคะสำหรับการถ่ายรูป 4 ต่อ 1 ของพวกเรา
ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะไปหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะรอเธอไว้ให้
ได้ปะเนี่ย
อย่าเอาน้ำลายมานะ
ฟ้าดินจะขวางเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่า
มันไกลอ่ะ
แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้สิ่งใด
มันไม่เห็นเมนเลย
เห็นปะ
แต่หนูฝึกกินเผ็ดอยู่
ฟ้าดินจะขวางเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่า
เราลืมใส่ไส้กรอกลงไป
ไม่เรากินของหวานได้
รักเธอไม่แพ้ สิ่งใด
อืม มากันเยอะๆนะคะ Last EP
Last EP จะบอกว่า มันเป็นอะไรที่ มีอะไรพิเศษพิเศษในวันนั้นด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆ บัตรมีจำนวนจำกัดปะคะพี่ไอบัตรมีจำนวน จำกัดนะทุกคน เป็นไงมากินรามยอน ดีดีดิ เรานั่งติดกันเลยวะ เปิดเพลง
เพลงอะไรคะ
มันมีสอง ทุกคนอย่าลืมมากันนะ
มาที่ฉัน
บัตร MVP ก็
VIP ด้วย
ไม่ MVP เนี่ยคือ
เธอ ปล่อยให้ใจของเธอ
หนึ่งก็คือ ได้ทำสื่อกับพวกเรา
หาไม่ได้แล้วเนาะหลังจากเนี้ยเนาะน้อย
ขอให้ฉันได้
ทุกคนอย่าลืมมา
ไหม
กันเยอะๆนะ
ให้เธอ
เนาะ
มันคงไม่เป็นเรื่องของเขา
ไม่หิว
ไม่ฟัง
จะทำให้เราไม่ได้ไป
ดึงออกมาก็ได้
แต่จงเชื่อฉันได้ไหม
ปิดเลยนะเพราะว่ามัน
ให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ
เอาของพี่ไปกัน
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งเมื่อรู้ไว้ว่าคนที่อยู่ข้างเธอขนาดว่าจะรักเธอ
บอกว่าถ้าสมมติว่า กินข้าวเอ้ยร้องเพลงตอนกินข้าวจะได้แฟนเก่ง
ไม่มีวันทำเธอ
เออ
เสียใจ อาจเป็นเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉัน
โอ้โห
แต่เธอรู้ไหม
ขอตั้งกล้อง
ไม่มีสักวัน ที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ
เพราะว่า เป็นอมตะ
จะเป็นคนที่ยืนข้างๆเสม
ลองยัง
นี่ฟังเพลง
อ
ลองยัง
ฟังเพลง
โอ้ยกินกับอะไร
นี่ไงกำลังยำอยู่ค่ะ
กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะกินคนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร์ ความเชื่อของคนโบราณใครว่ามันไม่จริงบอกที รีบมาเป็นแฟนของพี่ หนูคนดี
MVP นะคะจะมีพวกเราประกบข้างเลย
มาเป็นแฟนพี่ไว้น้องอายุเท่าไร
แล้วก็ได้ถ่ายรูปเป็นโพลารอยด์ด้วยนะคะเป็น exclusive มากๆเลยเป็นที่ระลึก
มีใคร ในใจ หรือยัง น่ารั
ร่วมมาส่งตัวละครกับซีรีส์กันนะคะ
กน่าชัง เป็นแฟนกับพี่เอาไหม โลกนี้มันช่างวุ่นวายผู้คนล้มตายกันไปเป็นเบื่อ สังขารคนเราก็น่าเบื่อ แห้งเหี่ยวตามกาลเวลา แต่ถ้าน้องไม่อยากโรยรา มาหนูมา มาฟังทางนี้ กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะ
ส่วนบัตร VIP
กินคนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร์
VIP 4 ต่อ 5
VIP 4-5 นะคะก็คือได้ถ่ายรูปกับพวกเรานะคะ
ความเชื่อของคนโบ รา ณใครว่ามัน
ขึ้นแฟนคลับจะขึ้นมา 5คน
ไม่จริงบอกที
ได้ มาถ่ายรูปกับพวกเราทั้ง 4คนเลย
รีบมา เป็นแฟนของพี่ หนูคนดี
มันลื่นอ่ะ
มาเป็นแฟนพี่ไว้ไว้บ่ได้ มาตัวอ้ายบ่ได้มาหลอกเฒ่าจนหัวสิงอกสิมาหลอกน้องเฮ็ดอีหยังความเชื่อผู้หันเพิ่นกล่าวอยากสิเล่าความจริงให้ฟังถึงอายุเฮาสิห่างมันก็ต่างแค่เพียงตัวเลข
โบราณท่านว่าอย่างนั้นพ่อแม่ก็เชื่ออย่างนั้นกินเด็กเป็นอมตะกินคนแก่ก็จะเป็นนิรันดร์จะชะลอความชราหนูเองก็จะไม่โรยลาจะน่ารักอยู่อย่างนี้ถ้าหนูกินพี่หนูจะมีอายุที่พี่ก็เป็นธรรมดาไม่ได้เก่งเหมือนเทวดาไม่ได้มีเวทมนต์วิชาแก่แล้วก็ต้องชราสังขารเป็นอนิจจาเกิด
ถ้า
เวลา2 ทุ่มพร้อมเพรียงกันนะคะทุกคน
น้องไม่อยากโรยรา มาหนูมา มาฟังทางนี
สองทุ่มเลยเหรอ
พรุ่งนี้ไง้ วันเสาร์
กิน
มาดู
เด็ก
สุด
เขาว่าเป็นอมตะ
หนูว่าแล้วหนูลองหันดู
กินคนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร์ ความเชื่อของคน
อร่อย
โบ
อันนี้อร่อยนะคะ
รา ณใครว่ามันไม่จริงบอกที รีบมาเป็นแฟนของพี่ หนูคนดี มาเป็นแฟนพี่ไว้มาเป็นแฟนกับอายเนาะน้องอยากขัดอยากคืน ถ้าอยากอายุ
ไหนมีใครจะมาหาพวกเราบ้าง
ไม่ไหวไหว
So guys, on 21 of this month, we're gonna have the last episode event.
อือหือ
So we're gonna like sell the ticket tomorrow 10 a.m. Yeah, 10 a.m. 10 โมงใช่ไหม10 โมงเหรอ Yeah, 10 a.m. Please come to see us. We really, really wanna see you guys.
Yeah, we waiting for you guys. Waiting to see.
เอาแค่ไหนก็ไปหา
เออชื่ออี
ว่าแต่ผู้สา
Yeah.
วบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกอายมา
เน็ตกระตุกเหรอ
ไปหา
ไลฟ์ปะ
ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกอายมา โอ้ว่าน้องสาวเจ้านั้นชื่ออะไรอายบ่ฮู้สิอยากจะได้คืออีน้องจะเข้ามาลองหา โอ้ว่าน้องสาวอายเป็นคนซึ่งตึง
เอาน้ำปะ
วันทั้งวันก็ดี อยู่ไหนบอกทีได้ไหมเดี๋ยวพี่ไปหาเพื่อลั่นว่าใจครั้งว่าผมนั้นรักคุณ
เอาที่ไม่เคย
กินได้น้องโตแล้ว
ใน ราตรีที่แสน
เอาไม่
อุ้ยพี่ฝ้ายเรายังไม่ได้ทำอันนี้ให้มันสุกเลยอะ
อบอุ่น รอยยิ้มที่หวานละมุนแต่ว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนมากัน
เออโอ้ย
ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่าผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้ สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกอายมา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่าผมจะรีบไปต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกอายมา
น้ำมันแห้งแล้วค่ะ เราจะใส่น้ำเพิ่มไหมล่ะ แล้วใส่ มาม่าเครื่องมาม่าต้มยำแทน เอาปะ
มันได้ไหมกินมาม่าแห้งอะหนู
อืม มันอืดมันอืด
มาม่าพอเนาะ
เอ้ย
เขาบอกว่าเน็ตไม่ดี
ตอนนี้เน็ตดีปะ พี่ไอดูให้หน่อยดิ
สรุปเน็ตเครื่องโยดับ เขามีขอไอ้หนีนะ
พอเยไอหนี
我更爱你
แต่ว่านะ
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มา มาเมื่อวาน
รักที่จบลง
บอกเวลากินข้าวห้ามร้องเพลงนะ
คงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอ
เดี๋ยวได้แฟนแก่
สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเป็นหัวใจ
หนูร้องเพราะไหมหนูไปฝึกมา
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน จะเป็นหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะรอเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้านั้นไม่ใช่ความรักเราจะข้ามผ่าน
กี่โมงแล้วอะ ถึงว่าทำไมห่าวแล้ว โอเคเราลงแล้วฮะ